สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับผม กับ Channel ของเรานะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องอามาแนะนำเรื่อง Joomla เหมือนเดิมนะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเราล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ <coughs> วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสั้นนะครับ ประมาณ ห้า นาทีน่าจะจบนะครับ วิดีโอนี้จะเป็นการบอกให้ตัวระบบ Joomla เนี่ย เป็นให้มันสามารถใช้ url ที่เป็นภาษาไทยได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ ไปที่ Category ลองคลิกดูคลิกนู่นคลิกนี่ ตอนนี้ก็คือผมจะบอกว่าตรงนี้เราสามารถใช้ให้เป็นภาษาไทยได้นะครับ ส่วนวิธีการอ่ะเดี๋ยวยังไปยังไม่ถึงวิธีการดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้มันเป็นภาษาไทยได้ไหมนะครับ ไปดูที่เมนูนะครับ เมนู เมนเมนูนะครับ ตอนนี้มันจะยังไม่สามารถที่จะอ่าเป็นให้มันเป็นภาษาไทยได้นะครับ ตรง url ของเรา เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างที่ผมบอกจริงไหมอ่าเดี๋ยวเราลบตรงนี้นะครับ ตรง alias เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่คือภาษาไทยนะครับ แล้วกดเซฟนะครับ ดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ มันไม่มันไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้าเราใส่เป็นภาษาไทยหรือภาษาอื่นเนี่ย มันไม่สามารถทำได้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ง่ายมากนะครับ คลิกสองคลิกเสร็จเลยนะครับ ไปที่เมนู System ครับผม อ่า แล้วก็ Global Configuration เราดูตรงนี้ครับ เราสนใจด้านด้านขวามือนะครับ เอส อี โอ Setting นะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนให้ use url rewriting เนี่ย ก็ yes ไปนะครับ หรือใครจะไม่ต้อง rewrite url ก็ได้นะครับ ตรงนี้สำคัญครับ ตรงที่เราบอกว่าเราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยเนี่ย ก็คือ Unicode อ่า alias นะ aliases นะครับ เราสามารถให้มันเป็นภาษาอื่นก็ได้ ไม่เฉพาะภาษาไทยนะครับ ถ้าเป็น Unicode นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Unicode ก็จะสามารถรองรับได้หลายภาษานะ โอเค เราทำแค่นี้แหละครับ สองคลิกเสร็จใช่ไหมครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น yes แล้วก็กด save เสร็จแล้วครับ แค่นี้เองนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่ามันเป็นภาษาไทยได้หรือเปล่านะครับ ไม่เฉพาะเมนูนะครับ ทุกอย่างนะครับที่เป็น alias ของตัว Joomla นะครับ alias เนี่ยก็คือเป็น url ต่อท้ายก็คือเป็นเหมือนกับ keyword ที่สงวนไว้ห้ามซ้ำกันนะครับ โอเค เรามาลองอีกรอบนะครับ นี่คือภาษาไทย แล้วกดเซฟเลยครับ อ้าว ได้แล้วนะครับ ง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราผมเปลี่ยนกลับไปเป็นอของเดิมของมันนะครับ Category ก็หมายถึงว่าหมวดหมู่นะครับ หมวด หมู่ด้วยดีกว่า เดี๋ยวเขาไม่มีเพื่อนนะครับ <laughs> เราเล่น <laughs> ยิงมุกนะครับ อย่างง <laughs> มีหมวดแล้วก็ต้องมีหมู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างที่ผมบอกจริงไหม เราคลิกไปที่ Category ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นคำว่าหมวดหมู่ตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ตรง Alias ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นคำอื่น ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ซึ่งมัน friendly กับตัว เอส อี โอ ของเรานะครับ เมื่อมีบอทเข้ามาเก็บเนี่ย ก็คือตรง เอส อี โอ ของเราเนี่ย ก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ในเว็บไซต์ของเราก็จะขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม ผมอยากจะบอกว่าช่วยกันแชร์นะครับ ช่วยกันแชร์วิดีโอนี้นะครับ ให้ไปถึงคนที่คนอื่นๆที่ยังไม่รู้ว่าการตั้งค่าเนี่ยตั้งค่ายังไงนะครับ อยากจะให้มันเป็นภาษาไทยเนี่ยตั้งค่ายังไง หรือจะเป็นวิดีโออื่นที่ท่านได้ดูผ่านมาแล้วนะครับ ออยากจะให้เปิดโอกาสให้กับคนที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอนี้ หรือวิดีโออื่นที่ผมได้สร้างขึ้นมาเนี่ย ก็ช่วยกันแชร์ออกไปให้คนอื่นได้ได้ดูกันนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม